สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเชียงใหม่ทั้งที่ถ้าไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุคู่เมืองล้านนากับวิวพาราโนมาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะเพื่อนๆเราสามารถขึ้นดอยได้2ทางเลยนะคะเพื่อนๆจะนั่งรถรางเหมือนเราก็ได้หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนจะลองท้าทายเดินขึ้นบันไดหน้ากว่า300ขั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆระหว่างทางก็จะมีชาวบ้านหรือช่างภาพนะคะให้บริการถ่ายรูปและส่วนราคาก็สอบถามกันได้เลยนะคะเพื่อนๆราคากันเองนะคะเพื่อนๆแล้วแต่จะตกลงกันเลยนะเดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะพระธาตุดอยสุเทพสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 1934 เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญของภาคเหนือใครเกิดปีมะแม่ต้องมาสักการะให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะก็ต้องอย่าลืมมากราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพด้วยนะคะเพื่อนๆถึงแล้วค่ะเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพนะคะเป็นทรงเชียงแสนหุ้มทองอารามสวยสะดุดตาแถมรอบๆก็ยังมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวในพระพุทธศาสนามีจุดให้ไหว้ขอพรทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะบางจุดก็จะมีพระมาให้พรหรือทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชม
ตัวมอม ตัวมอมคือตัวอะไร
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในด้านหน้านะคะจะเป็นตัวมอมนะคะใครรู้จักก็ลองอธิบายบอกกันได้นะคะส่วนเราไม่รู้จักนะแต่เราก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะภาพบรรยากาศของแต่ละจุดนะคะซึ่งพระธาตุดอยสุเทพนะคะมีหลายจุดมากเลยนะคะเพื่อนๆต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยนะคะกับการที่เราจะต้องมาเที่ยวแล้วเดินชมความงามศิลปะของเมืองล้านนาของบ้านเรานะคะนอกจากจะไหว้พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะก็ยังจะมีมุมนั่งสงบสงบทำสมาธิวัดก็มีมุมเงียบๆให้เราได้มาพักผ่อนพักใจไม่ใช่แค่มาเที่ยวแต่ก็มาเติมพลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่ามาทำบุญนั่งสมาธิและชมศิลปะความงามของแบบล้านนาแท้ๆก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆ
นี่ไงสแกนให้หน่อยสิ
แล้วก็ยังมีธรรมชาติให้เราได้ชื่นชมด้วยนะคะ มีบ่อปลา มีเสียงกบร้อง เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ในป่าในเขาจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนะคะเพื่อนๆ คือจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ ด้านหน้าวัดมองเห็นเมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองเลยนะคะเพื่อนๆ แบบพาราโนมาโดยเฉพาะตอนเช้าและก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนมีเวลาอย่าลืมอย่าพลาดนะคะเพื่อนๆ แวะมาได้นะคะ ที่สำคัญก่อนกลับนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆสามารถแวะซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆได้ที่ร้านค้าหน้าวัดนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนชาวบ้านกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นของฝาก gift shop เล็กๆน้อยๆนะคะ ของสะสมอะไรกระเป๋างาน handmade งาน DIY นะคะเพื่อนๆและด้านหน้าพระธาตุดอยสุเทพก็จะมีอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยให้เราได้กราบสักการะด้วยนะคะ ดอยสุเทพไม่ได้มีดีแค่ความศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมวิวและความสวยงามแบบล้านนาแท้ๆ ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะนะคะเพื่อนๆ